อ่าสวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ก็มาอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้นายช่างใหญ่ Bee จัดให้ก็จะมาสอนทุกคนนะครับ อ่ามาแนะนำนะครับ อย่าใช้คำว่าสอนเลย แนะนำวิธีการวัดเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ความเย็นและเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิความเย็นตู้เย็นนะครับ ตัวนี้ของใหม่เลยเพิ่งซื้อมาครับ แล้วก็ไหนเอ่ยของเก่า อันนี้ของเก่าครับ ของเก่าเนาะ อันนี้ของเก่านะครับ อย่าลืมนะครับ อันไหนของเก่าของใหม่ครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าจะรู้ได้ไงตัวไหนดีตัวไหนเสียเนาะ เซ็นเซอร์วัดเซ็นเซอร์อุณหภูมิเอาแค่ตัวเดียวพอนะครับทุกคนเนาะ อันนี้เป็นของเก่าแล้วครับ อันนี้ของเก่าถอดมาจากจากตู้เย็นนะครับ เซ็นเซอร์ อันนี้เป็นเซ็นเซอร์ตู้เย็นของมิตซูบิชินะครับ อ่า ขอโทษที ไม่ใช่มิตซูบิชิซัมซุงครับ มิตซูต้องอีกตัวหนึ่ง เซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมินะครับ ถ้าอุณหภูมิมันเขาเรียกไง ติดลบหรือว่าน้ำแข็งมันเกาะเยอะเกินไป ตัวนี้มันจะแจ้ง มันจะทำการแจ้งไปที่ตัวฮีเตอร์นะครับ ให้ตัวฮีเตอร์ละลายน้ำแข็งนะครับ ตัวนี้ครับ มันจะทำหน้าที่คล้ายๆกับไบเมนทอนนะครับ ทำหน้าที่คล้ายๆกับตัวไบเมนทอนตู้เย็นเหมือนกันตัวตรวจจับอุณหภูมิความเย็นนะครับ ตัวไบเมนทอนนี่ครับผม เดี๋ยวจะสอนวิธีการวัดเหมือนกัน ส่วนเจ้าตัวเซ็นเซอร์ความเย็นเนี่ยมันจะอยู่กับตู้เย็นสองประตูนะครับ สองประตูขึ้นไปครับ ประตูเดียวไม่ต้องไปหาครับหาไม่เจอ <coughs> สองประตูขึ้นไปของซัมซุงครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มตัวเนี้ยคือมันต้องวัดค่าก่อนและหลัง ก่อนก็คือก่อนจุ่มน้ำแข็งกับหลังนะครับ หลังที่จุ่มน้ำแข็งแล้ว เดี๋ยวเราวัดค่าก่อน ตัวนี้ตัวเสียนะครับ ทุกคนอย่าตกไม้ตายนะ ตัวไหนตัวเสียก็ทิ้งไว้เลยนะครับ ไม่ต้องเอาไว้นะ เดี๋ยวดูตัวเสีย อ่า เดี๋ยวเปิดคลิปแอมก่อนนะครับผมไปที่ย่านโอห์มนะครับ ย่านโอห์มก็รู้นะครับ ว่าย่านอะไรนะครับทุกคน ย่านโอห์มเนาะ อ่าครับ เห็นไหมเอ่ย ขึ้นไหม เห็นตัวเลขไหมครับ เดี๋ยวผมซูมให้นิดนึงนะ อ่าครับ อันนี้ของเก่าเนาะ เดี๋ยวดูนะครับว่าค่ามันจะขึ้นเท่าไหร่เอ่ย ของเก่าบางทีค่ามันขึ้นแล้วอย่าตกใจนะ ค่าขึ้น ห้าจุดหกจุดเจ็ด เค โอห์มนะครับเขาต้องเรียกเป็น เค โอห์มนะครับตัวนี้ไม่ใช่โอห์มนะครับ เพราะว่าตัวเซ็นเซอร์ความเย็นเนี่ยมันมี สี่ตัวนี้เขาเรียกว่า สี่จุดห้า เค โอห์มนะครับเซ็นเซอร์ตัวความเย็นตัวนี้ นะครับไอ้ตัวเนี้ยจริงๆค่ามันก็เกินไปธรรมดามันจะอยู่แค่สามกว่า สี่ สามกว่าเต็มที่ก็สี่กว่าแล้วค่ามันขึ้นไปห้ากว่านะครับตัวเสียนะครับเดี๋ยวตัวเสียเราทิ้งจุ่มน้ำเย็นไปเลยครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวลองมาดูตัวดีกันนะครับ ตัวดีนี่ผมสั่งอะไรมานะครับยัง ไม่ได้ใช้เลย อะไรเพิ่งมาถึงได้สักอาทิตย์นึงมั้ง ตัวดีเนาะ นี่ครับตัวดีนะครับ ตัวดีเดี๋ยวลองวัดค่าตัวดีกันนะครับทุกคน ตัวนี้ สี่จุดห้า เค โอห์มนะครับจำไว้นะครับ คือ สี่จุดห้า เค โอห์มเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสามกว่า หรือว่าเต็มที่ก็สี่ นะครับ วัดค่าก่อนก่อนที่จะจุ่มน้ำเย็น อ่า สามจุดเก้า เค โอห์มนะอันนี้ของใหม่นะครับของใหม่ แล้วหลังจาก จุ่มน้ำเย็นแล้วเนี่ยให้มันทำความเย็นน่ะ มันจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง เค โอห์ม หรือเต็มที่ไม่เกิน สิบสาม นะครับ สิบสาม กว่านิดๆแต่ห้ามต่ำกว่า สิบ ห้ามต่ำกว่า สิบสอง นะครับถ้ามันลงมาสัก สิบเอ็ด หน่อยๆแล้วก็ สิบเอ็ด ไปปลาย สิบสอง ก็ยังโอเคแต่ถ้า สิบเอ็ด ไล่ลงมาเหลือ สิบ เหลืออะไรเนี่ยเสียนะครับเปลี่ยนได้เลยเพราะว่า อุณหภูมิความเย็นมันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะจุ่มน้ำแข็งตัว เซ็นเซอร์ตัวใหม่ลงไปเลยนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาลองวัดดูตัวเสียกันนะครับว่าค่ามันจะขึ้นเท่าไหร่เดี๋ยววัดทั้งทั้งน้ำเย็นนี้เลยนะครับผม ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ถ้าวัดมันต้องจุ่มน้ำเย็นนะครับจุ่มน้ำแข็งที่อุณหภูมิติดลบนะครับ แล้วเราจะรู้ว่าค่ามันจะขึ้นค่าไปเท่าไหร่สิบสี่ สิบห้าโอ้โหโยนทิ้งได้เลยครับถ้าค่าขึ้นสิบห้ากว่าเนี่ย นะครับค่าขึ้นสิบห้ากว่านี่จบแล้วครับไม่ไหวครับโยนทิ้งได้เลยครับพี่น้อง เพราะค่าจริงเขาต้องอยู่ประมาณที่สิบสอง หรือไม่ก็สิบสามนะค่าขึ้นไปถึงสิบห้าเนี่ยแสดงว่ามันต้องติดลบมากแบบ น้ำอุ่นเขาเรียกอะไร น้ำแข็งมันจะต้องเกาะ เกาะที่แผงอะไรนะแผ่น แผงคอยเย็นตู้เย็นนะครับน้ำแข็งมันต้องเกาะจนแบบหนามากจนตัวนี้ถึงจะทำงานนะครับแสดงว่าเสียนะครับผม ตัวนี้ผมก็เปลี่ยนมาจากตู้เย็นนะครับซัมซุงนะครับเดี๋ยวมาลองดูตัวดีนะครับทุกคน ตัวดีนี่ เป็นยังไงครับเดี๋ยวลองดูนะทุกคน จะขึ้นค่าขึ้นสิบสองอย่างที่ผมบอกไม่เอ่ย สิบเอ็ดกว่าไล่ไปเรื่อยนะครับมันจะขึ้นเรื่อยๆทุกคนไม่ต้องกลัวนะ มันจะขึ้นไปเรื่อยๆ สิบเอ็ด กว่า สิบเอ็ด ปลายๆอย่างเงี้ย ก็ถือว่าโอเคอยู่ มันก็จะไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงบางทีความเย็นอ่าไป เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ เพราะบางทีความเย็นไม่ถึง ตัวดีจริงๆค่ามันต้องอยู่ที่ สิบสอง หน่อยๆนะครับ ค่าปกติของเขาเลย ครับมา ได้ไหมเอ่ย เอ๊ะ ครับผมลองแคะที่ตูดได้ไหมเอ่ย เสียบนะครับ ดูที่ค่าจะอยู่เท่าไหร่เอ่ย เพราะว่าส่วนใหญ่ เจ้าตัวนี้มันเป็นตัวปัญหาครับ ที่ว่า วัดค่าแล้วมันชอบมีปัญหาตู้เย็นทำไมอ่ะขึ้นไปสิบสองกว่าแล้วครับ อ่าสิบสองกว่า นะครับ สิบสองกว่า เค โอห์มนะครับ เห็นไหมครับ มันเขียนว่า เค โอห์ม อย่างเงี้ยแสดงว่าปกติไอ้ตัวนี้ตัวเสียขึ้นไปที่สิบห้านะครับ ถือว่าเสียนะครับ ถ้ายังไงตู้เย็นของทุกคนที่บ้านน่ะ มีเครื่องวัดคลิปแอมนะครับ เป็นมิตซูหรือว่ายี่ห้ออะไรก็ช่างครับ ที่เป็นสองประตูมันจะมีเซ็นเซอร์ เซนเขาเรียกเซ็นเซอร์ควบคุม อุณหภูมิความเย็นในตู้เย็นนะครับ เซ็นเซอร์ละลายน้ำแข็งก็ได้เขาจะเรียกกันแบบนี้นะครับ ทุกคน นะครับ อันนี้เป็น อันนี้ก็มีตู้เย็นช่องฟิตก็มีนะครับ ชั้นบนก็มีชั้นล่างก็มีแค่สองประตูอะแต่ว่าเราต้องสังเกตนะครับว่าบางที ช่องฟิตมีสามตัว ช่องชั้นล่างมีสองตัว เราต้องเลือกเอานะครับ สมมุติชั้นล่างไม่เย็น เราต้องไปดูข้างบนก่อนว่าข้างบนมีกี่ตัว เขาจะมีติดอยู่นะครับ เราต้องศึกษาข้อมูลนะครับ ว่ามันมีกี่ตัว ข้างบนมีกี่ตัว ข้างบนมีสองตัว อ่า ข้างล่างมีสองตัว สมมุตินะครับ อันนี้ยกตัวอย่างอย่างของซัมซุงที่ผมไปซ่อมมา ข้างบนมีสองตัว ล่างมีสองตัว แต่ข้างบนนะผมวัดแล้วค่ามันได้สิบสาม เกือบเกือบสิบสามทั้งสองตัว แต่ข้างล่างอ่ะ มันมีอยู่ตัวหนึ่งที่มันได้ค่าแค่สิบเอ็ด กับสิบสอง สองตัวเลย ผมก็เลยเลือกเปลี่ยนตัวที่สิบเอ็ดไป มันก็มันก็ใช้งานได้ตู้เย็น ที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันเสียในลักษณะข้างบนเย็นข้างล่างไม่เย็นนะครับ ซึ่งธรรมดาลักษณะนี้มันต้องมีน้ำแข็งไปเกาะ คอยเย็นเยอะถึงทำให้ข้างล่างเย็นแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ครับ น้ำแข็งไม่เกาะนะครับ แต่ข้างล่างไม่เย็นนะครับ มันมีตัวเซ็นเซอร์อยู่สองตัวข้างล่าง เพราะฉะนั้นนะทุกคนต้องเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนตัวเดียว เปลี่ยนต้องเปลี่ยนยกคู่นะครับ ทุกคน พยายามฟังผมนิดนึงเปลี่ยนเปลี่ยนทั้งคู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นข้างบนสมมติชั้นบนสองตัว เปลี่ยนเปลี่ยนทั้งคู่เลย เพราะว่า สมมติเปลี่ยนตัวเดียวอ่ะอ่า ผมยกตัวอย่างตัวนี้ค่า สิบสอง เค โอห์ม อันนี้ค่า สิบห้า เค โอห์ม มันต่างกันเข้าใจไหมครับ เพราะระบบการทำงานของตู้เย็นอ่ะ มันควบคุมด้วย ระบบ control แผงควบคุมครับ มีแผงควบคุมถ้าอันนี้มากกว่าอันนี้น้อยกว่า ระบบมันจะรวนนะครับ ทุกคนเข้าใจไหมครับ ถ้าเปลี่ยนพยายามเปลี่ยนให้เท่าเปลี่ยน เปลี่ยนก็เปลี่ยนทั้งคู่ข้างบนสองล่างสองชั้นบนสองล่างสองถ้าเปลี่ยนชั้นไหนก็เลือกเอาตรงไหนมันเสียลองวัดดูนะครับ มันจะมีตัวเสีย สมมุติไอ้ไอ้เซนเซอร์ตัวนี้ถ้าจะเปลี่ยนมันตู้เย็นมันจะเสียลักษณะ ข้างบนเย็นข้างล่างไม่เย็นข้างล่างเย็นข้างบนไม่เย็นอย่างเงี้ยครับเพราะว่าส่วนใหญ่ มันจะเสียในลักษณะอาการนี้นะครับผมตัวเซนเซอร์ตัวนี้มันเป็นตัวปัญหาส่วนใหญ่ลูกค้าจะคิดว่า อ่า คอมแอร์เสียบ้างอะไรบ้างแต่จริงๆมันเป็นที่ตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้มันตัวสำคัญเลยนะครับผม อ่า ตัวเซนเซอร์ตัวนี้จบไปนะครับทุกคน นะครับ อันนี้ของใหม่ผมก็สั่งมาเตรียมจะไปเปลี่ยนให้ลูกค้าอยู่เหมือนกัน แต่ว่า ของเขายังไม่พัง นะครับ อ่า ทีนี้ก็มีอีกชุดหนึ่งอันนี้ก็อยู่ใน ชุด คอยล์ร้อนของตู้เย็นสองประตูเหมือนกันนะครับ ของซัมซุงของมิตซูของอะไร ก็จะมีเหมือนกัน อันนี้ตัว เขาเรียกว่า thermofuse นะครับ ตัวเนี้ย thermofuse ตัวนี้เขาจะทำหน้าที่ เวลาที่ฮีเตอร์ละลายน้ำแข็งแล้วอะ สมมุติว่าฮีเตอร์ละลายน้ำแข็งแล้วไม่ยอมตัดเนี่ยมันร้อนเกิน ร้อนเกินร้อนร้อนร้อนแล้วไม่ยอมตัด ไฟมันจะไหม้ครับ แต่ว่ามันมี thermofuse สำรองไว้ ถ้าร้อนเกินเกินที่ วงจรมันกำหนดไว้สมมุติกำหนดไว้เท่าไหร่อ่า ความร้อนเท่าไหร่เนี่ย เอาที่วงจรกำหนดไว้แล้วกันนะครับ สมมติ อ่าสามร้อยห้าสิบอย่างเงี้ย ถ้าร้อนเกินปุ๊บ ตัวเจ้าตัว thermofuse ตัวนี้จะขาดนะครับ ถ้ามันไม่ขาดเนี่ย ตู้เย็นคุณไฟไหม้แน่นอนนะครับนะครับ เจ้า thermofuse ตัวนี้เดี๋ยวเรามาวัดกันนะครับ คือลักษณะการวัดก็ง่ายๆครับก็เหมือนฟิวส์ทั่วไปครับ thermofuse ชื่อมันก็บอกแล้วครับว่าฟิวส์นะครับดังนั้นเดี๋ยวไปที่ย่าน เสียงนะครับผม อ่า ย่านเสียงนะครับ ทุกคน มันก็จะมีเสียง อ่า เดี๋ยวทุกคนลองดูนะครับ ว่ามันจะมีเสียงไหมเอ่ย thermofuse ตัวนี้เนาะ มันไปเข้าขาไหนสีแดงเนาะ สีแดงนี่ครับ ดูสายดีๆนะครับ จะวัดอะไรนะครับผม อันนี้สอนกันแบบเรียวๆเลยนะครับ อ่า จะมีเสียงไหม มีเสียงแล้วเมื่อกี้หายไปไหนแล้ว ใส่ไม่โดนแล้วมั้ง อ่า ดังนะครับ แสดงว่า thermofuse ไม่ขาดนะครับ ใช้ได้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง เจ้าตัวนี้ก็คือ เจ้าตัว bimetal นะครับ bimetal มันก็คือตัวเซ็นเซอร์ละลายน้ำแข็งเนี่ยนะครับ เนี่ยตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นใหม่กับรุ่นเก่า เขาจะไม่รู้เขาก็จะทำแยกออกมานะครับ มันก็จะของรุ่นใหม่มันก็จะมี bimetal นะครับ มีทั้ง bimetal มีทั้ง เซ็นเซอร์ละลายน้ำแข็งเลยครับ ที่ผมเจอมานะครับ เจ้าตัวนี้ครับ ของใหม่นะครับ มันจะทำงานในลักษณะที่เดี๋ยวไปที่ย่านโอห์มนะครับทุกคน ย่านโอห์มก็รู้แล้วนะผมบอกหลายรอบแล้วนะครับ ว่าย่านโอห์มเป็นไง อ่า ไปที่ย่านโอห์มนะครับ คือเจ้าตัวเนี้ย ถ้า อุณหภูมิไม่เย็นมันไม่ทำงานนะครับ ค่าโอห์มจะไม่ขึ้นนะครับทุกคน สังเกตง่ายๆ ค่าโอห์มมันจะไม่ขึ้นนะ ค่าโอห์มมันจะไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าค่าโอห์มมันขึ้นเนี่ยเสีย ดู ค่าโอห์มขึ้นไหมเอ่ย ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองข้างหน้าสิครับ ขึ้นไหมเอ่ย ไม่ขึ้นนะครับ อ่า แต่ถ้ามันเย็นเมื่อไหร่ ค่าโอห์มมันจะขึ้นนะครับ มันจะตัด คือถ้ามันไม่เย็นเนี่ยมันจะตัด คือเจ้าตัวนี้เขาทำมันจะทำงานลักษณะ ถ้ามันไม่เย็นมันจะตัด อ่า มันจะให้ไฟผ่านกับไม่ผ่าน ถ้าเย็นมันจะให้ไฟผ่าน ถ้าไม่เย็นมัน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมสับสนแล้ว อ่าอ๋อใช่ ถ้าเย็นมันจะไม่ให้ไฟผ่าน ถ้าไม่เย็นมันจะให้ไฟผ่านนะครับ แต่ว่าค่ามันอะถ้าเย็นนะค่ามันจะวัดขึ้น ถ้าไม่เย็นค่ามันจะวัดไม่ขึ้น เดี๋ยวลองดูสิครับ มันจะขึ้นไหม ตัวนี้ผมซื้อมาหลายเดือนแล้วครับ ไม่ใช่เสียเลย มันอยู่ในถุงนานแล้วเนี่ย เอาไม่ขึ้นด้วย เอามาแล้วนะครับ เนี่ยไง ถ้าเย็นค่ามันจะขึ้น คือถ้าไม่เย็น ถ้าไม่เย็น อ่า เอาใหม่ผมพูดผิด ถ้าไม่เย็นน่ะ มันจะไม่ให้ไฟผ่านตัวมัน แต่ถ้าเย็นน่ะ มันจะยอมให้ไฟผ่านนะครับ จะยอมให้ไฟผ่านเพื่อให้ทำงาน ลักษณะนี้ครับ พอเย็นปุ๊บ มันทำงานเนี่ย เจ้าตัวนี้มันก็จะไปรายงานเจ้าตัวฮีเตอร์ที่อยู่คู่กันด้านล่างว่า ตอนนี้แข็งแล้วนะครับ <laughs> แข็งได้อุณหภูมิที่คุณจะต้องละลายแล้ว อะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ อันนี้พูดแบบคร่าวๆให้เข้าใจง่ายๆนะครับ นะครับ อ่าสำหรับเทคนิคการวัดเซ็นเซอร์ ตู้เย็นนะครับ อันนี้ผมว่าแกะของใหม่ให้ทุกคนเลยนะครับ เนี่ยมันก็มีอยู่แค่นี้ครับว่าส่วนใหญ่เจ้าตัวนี้มันก็จะแค่ สี่จุดห้า เค นะครับ สี่จุดห้า เค โอห์มนะครับทุกคนจำให้ดี ยังไงผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะกันนะครับ ยังไงก็ลองวัดบ่อยๆ จะได้เก่งนะครับทุกคน ฝากกดไลค์กดไลค์ฝากติดตาม ถ้าคิดว่ามีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ยังไงขอบคุณนะครับ